อยู่ในข้องขังโดยไม่ได้ เห็นเดือนเห็นตะวัน เพราะเวลาเขาฆ่านะใกล้ก็มาทุกขณะ อนิจจาเอ๋ยท่านผู้ใหญ่ทั้งหลาย หากเราเป็นบุคคล ที่หูไวใจง่าย ก็อย่าทำให้ผู้น้อยพลอยเดือดร้อน ฉะนั้นท่านที่รักทั้งหลาย เราเป็นพ่อของลูกฟังอะไรจงฟังให้นานหน่อย ท่านพี่น้องลองนึกถึงคนโบราณสิคนโบราณก็ใส่ตุ้มหูโตโต เขาใส่ไว้ทำไมเราท่านลองนึกก็ใส่ไว้ถ่วงหูของท่านพี่น้องในอย่างให้เบาให้มันหนักอยู่เรื่อยๆแต่เด็กทุกวันนี้โดยมากไม่ชอบใส่ตุ้มหู จึงทำให้เป็นคนหูเบาไปฟังอะไรเอานิดเอาหน่อยแล้วเป็นมากไปได้ทันที ฉะนั้นก่อนอื่นท่านจงวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ สินธรเขาเป็นคนทำดีทำไมจึงตกเป็นคนชั่ว คนที่ทำความชั่วทำไมจึงเป็นผู้ที่ได้ดี แต่ผลประโยชน์อันนี้จะยืนยาวไปสักเพียงไรนั้นท่านพี่น้องจะได้พบในอันดับหน้าอนาคตสินธรเป็นไปอย่างไร ตอนอรุณของวันใหม่ จีดารีหล่อนตื่นนอนตอนเช้า ก็หล่อนคิดถึงอะไรบางอย่างที่ทำให้ ประสาทกดดันขึ้น จึงทำให้จิตใจและคนคิดไม่ขาดระยะเรื่องนั้นคือเมื่อหล่อนบังเกิดเป็นลม หน้ามืดตกจากสะพานจนทหารสินธรผู้กล้าหาญช่วยหล่อนไว้ได้ หล่อนกลับคิดว่าแหมใจเขานั่นน่ะซับพอร์ตจริงๆเนี่ย ยังมีความสามารถช่วยชีวิตหล่อนได้ หล่อนจะอะไรหนอรางวัลในเขากับสมคุณค่าที่เขามีคุณกับหล่อนมาก เมื่อตอนจัดเช้าสาวอารีกับพี่เลี้ยง นั่งเคียงนั่งเคียงอยู่ไกลๆคือสาวใจของหล่อน ตั้งแต่นาฬิกา เมื่อเราตื่นจากนอนแล้วนี้ จิตใจอ่อนควรคิดก็มีสิ่งมาติดพัน ตอนรถได้ปรับตกจากสะพานมีตาเมตตา เขาได้มาช่วยฉัน เขาชื่อสิ้นสิ้นน้ำใจวิไลครั้งนะพี่นะ ที่ช่วยฉันเอาไว้เราใจอะไร แต่เจ้าแก้วแหวนทองไปกองไอ้ถ้าเมื่อน้องมากลับตัวตาย ได้เกิดกายมาเมื่อ ถ้ามอบตัวยอมเป็นลูกกับพันทุกน้ำใจเพราะลูกใหญ่เท่าพอ อายุพอพอกัน ข้ากับคลอไปยอมกายถามแต่ละนาปีนา กลัวพอฉันจะโกรธ ลองโทษฉัน แต่ความที่ยังไปไหวไล่วันแล้วนี้ นอนเป็นควันมายามร้อน บางคืนนอนละเมอ โอ้ความดีจะมีจน ทุกคนเราไม่แน่ นับและคุณมีแลจะรู้สึกนะพี่นะแน่นอนค่ะ รีความนึกอยู่เสมอ กลางคืนกลางวันกลางวันความละเมอ ไม่ลืมเธอแต่สักวัน ตอนเมื่อฉันไม่ตาย ค่ะมันเป็นบุญเลยค่ะได้ปลอดภัย แต่น้องไม่รู้ประวัติการแม่นะ
คะ ต้องขอบใจคนชื่อศิลป์เนี่ยใจดีดี
ค่ะนี่แต่ฉันลาวเลยน้องอย่าร้องไห้เลยค่ะเรื่องไหนสิ้นนี้
ทำไม
สิ้นตอนนะมาตอนช่วยน้องแล้วนะคะมีไฟมาน้องสลบอยู่นั้น พาน้องมาส่งให้พระราชาพระราชาก็ให้น้องไปโรงพยาบาลสำเร็จภายหลังนั้นไอ้ นพไกรชัยยุทธเป็นลูกของเศรษฐีและลูกของภรรยา ได้ไปเรียนราชาว่าการที่น้องตกจากสะพานนั้น ไม่ได้ตกโดยน้องเป็นลมเนื่องจากนายทินทอนนั้นเป็นผู้ที่แกรงกระแทกแกน้องตกจากสะพานคิดสร้างความดี คดีองค์พระราชาท่านโกรธมาก อ่ะฉันเป็นลมจริงๆนี่ แล้วพ่อโกรธว่าไงต่อไปอีก แต่นายอภัยเด้อค่ะ คดีตอนต่อมาภายหลังนั้นมี นายพลเอกอำนาจที่ได้อาพระองค์ได้ลาจากตำแหน่งไปเลยเลยค่ะ เราข้าจะลงไปชนโรงทานพอที่นายทินทอนนายเต็งนั่นนู่นไปพบ บังเกิดรบกันกับนายทินทอนนายฆ่าพลเอกอำนาจตาย ภายหลังไอ้นพไกรชัยยุทธมาเรียนเอามันฆ่าเอง แล้วกล่าวว่าทินทอนเป็นปักปัวก้องอ่ะ พลเอกอำนาจ ได้นำพลเอกอำนาจมาลบลงไปชนโรงทานมันมาเรียนมาเรียนกับโรงส่งประกลิวมา รัฐบัญชาสั่งให้นำไอ้กลุ่มขังไว้ในห้องขังเลยก็จะประหารอย่างเวลาเจ็ดวันอ่ะ ประหารสินทร ค่ะ ทำไมเสด็จพ่อได้ใจโหดร้ายทารุณทุกอย่างนี้ โอ้ที่นายเคยสร้างดี ลีความรอ เคยช่วยน้องกลับเสียง ตอนภายหลัง เธอทำดีจะ ทำดีทุนเปล่าเข้ากับจางและรอยจางนางลองร้อง เพราะได้ก้องคนดี สิ้นละสิ้น บุญเจ้าสิ้นลงไปแล้ว แม่อย่าร้องเลยแม่ซึ่งร้องกับพระองค์ไม่ทรงฟังแม่ ท่านรัฐบัญชาไปแล้วไว้ประหารชีวิตสิ้นทน เขาไม่ได้มีความผิด ทำไมพ่อไปตามคนชั่ว พระองค์ยอมตามทุกเรื่องค่ะ สินสอนความดีเธอยังก้องงูอยู่ทุกขณะ ไม่ได้ลืมความดีของคุณ พี่จะช่วยคุณในปลอดภัย แต่จะช่วยวิธีไหน เจ็บใจเลยอยากไปเจอพระ ทั้งสงสารทั้งรักเขานักหน้า ตื่นตอนเช้าเจ้าตาได้ราตรีเจ็ดกว่ากว่าเช็ดน้ำตาแล้วจะลง ข้องอารี แม่ รี คนเราในเมื่อทำดีไม่มีแต่ผู้ชังมีแต่ผู้รักอยู่บ้างซึ่งไม่มากก็น้อย เพราะความดีนี่เป็นของประเสริฐ สินธรซึ่งแม้ว่าเขาจะสั่งประหารชีวิตแล้ว สินธรไม่ได้โกรธเกลียดท่านถือว่าเป็นกรรมของตนเอง ขอให้ตนตายไปเถิดแต่เสียใจว่าแม่แก่แล้วใครจะได้ดูเลี้ยงแม่ไม่มี เขาเป็นคนกตัญญูกตเวทีพระองค์ท่านอยู่เสมอ ท่านที่รักมิตรที่เคารพทั้งหลาย คำพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่า นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา การกตัญญูกตเวทีนี้แหละเป็นเครื่องหมายของคนดี เราจงเป็นผู้ที่รู้จักกตัญญูกตเวทีเถิด อาทิเช่นเจ้าฮานเนี่ย พ่อแม่ท่านลาโลกลับไปแล้วลูกๆหลานๆคิดกตัญญูกตเวที มีมนต์พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายมาสวดพระพุทธมนต์ เพื่อสละทานต่างๆ ให้ผู้ที่ลาโลกลับไปแล้วไปสู่ปรโลกนั้นจะได้รับผลานิสงส์ผลทานเหล่านี้ เขาเรียกว่ากตัญญูกตเวทิตา แก่ผู้ที่ลาโลกลับไปแล้วเขาได้มีความบุปการีต่อเรามาแล้ว นั่นเขาเรียกเป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีเขาทำกันอย่างนี้ไอ้คนที่ไม่ดีทำไม่ทันที่เราเห็นมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย มันมีแต่เรื่องอิจฉาริษยาอยู่ทางนั้นมันหารู้ไหมว่าโลกนี้เนี่ย เราเกิดมาทุกคนก็จะอยู่ยืนยาวค้ำคว้าไม่มีเกิดมาแล้วจะต้องตายทั้งนั้น พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดับ เกิดขึ้นในเบื้องต้นมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและสลายในที่สุดมันยงยืนค้ำคว้าอยู่ไม่ได้ ท่านที่รักทั้งหลายโคควายที่ท่านพี่น้องพามาฆ่ามาแกงนั่น ดูที่มันตายลงแล้วมันคงเหลือกระดูกบ้างเขาบ้าง ยังใช้ประโยชน์ได้มนุษย์เราตายแล้วดกกระดูกก็ไม่เหลือหนังอะไรก็ไม่เหลือเลย คงเหลือแต่ความดีกับความชั่วเท่านั้น หนึ่งมาดาหนึ่งน้ำตาเธอไหลพลาด
เราละญาติมาหมดวังแล้วต้องนั่งรอ ต่อไปจะนี้ประมาณดา คงเข้าใจว่าลูกนี้สร้างความดีไว้มากมาย ใครจะบอกจะเล่าให้มาได้ว่าเขาจะฆ่า ให้ลูกอยากเสีย ครับไม่เคยบอกใครเล่าใครไปตรงเท้าไม่มี ยายนุกแกนึกแล้วว่ายายนู่นนุ่ยไอ้เทง กินหมูต้มอยู่ใบแล้วเท่านี้ แค่นึกไม่ว่าโลกแปนตัวกับข้าวชามหนึ่งทุกเมื่อ แต่อย่างที่วันแหละหนูหนุ่ยถึงวันนี้ไปบ้านนากิมเลยแล้วพวกเราเขานี้ เรื่องอื่นเราไม่เสียใจเท่งนุ้ย เรื่องเขาฆ่าเราก็ไม่น้อยใจแต่เสียใจตัวเองว่าเราเป็นกรรม อยู่บ้านดีๆนะไม่ยอมให้เขาเข้าคุกเข้าตารางเลยเขาขังอย่างนี้ หน้านี่มึงกันเราถ้ายังจองไอ้นู่นนู่น นี่ไปทางไหนเอาเขาขังไม่ได้ออกผืออยู่นี่ ไม่ถึงที่ตายไม่ตายนึกอย่างนี้ ถึงที่ตายเราอยู่ที่ไหนก็ต้องตายทั้งนั้นอย่าไปร้องไห้เรื่องความตาย ทุกคนต้องอยู่ในความตายอยู่เสมอนึกมรณสติ ความตายอยู่ไกลชิดเราก็ไม่กลัวต่อความตาย โลกนี้มีดีขออานิสงส์ผลทานที่เราสร้างสรรค์ทำดีไว้แล้ว โปรดตามช่วยเราเถอะครับครับไอ้นั้นโตกอยู่ ก็จึงตรวจนามเพราะไรเพราะนางจ้ากุติดทานให้แม่นางธรณี และติ้งดักทิศรู้ไว้ด้วยว่าเราทำความดีวันนี้ ให้เป็นสักขีพยานกันนี้เราก็เหมือนกันให้เราทำความดีและแม่นางธรณีรู้ไหมไว้กันให้แม่นางธรณีช่วยเป็นพยานเรากัน ไปเล่เตมันหาอยู่รวยหนุ่ยพอได้แล่งกันมั่งแม่นางนี่ก็เจ็บติดติดกันอยู่วันนี้โอแกไม่ได้ยินไอ้หนุ่ย ไม่ในบ้านแกอยู่น้อยแกไม่ได้ยิน กำลังโทกนางนี่หูนวกกันนี่ตกลงให้เราว่าติดท่านก็ไม่ได้พ้นเลยแหละหนุ่ย ตามใจมันแล้ว เดี๋ยวสายตาปาตาซามา มากระเด็กนุ่มมาไม่นายคุณ เข้ามาไกลใจกูแม่น มาถึงแล้วไม่ทันจะวิจารณ์นิสาการนางลงรอง น้องสู้จน ติดต่อเลยไม่นึกเลย ว่าอย่างนี้ องค์หญิงร้องไห้ทำไมครับ องค์หญิงมาร้องไห้ทำไม กลับไปเถอะ ฉันเห็นดูสินธรมากเธอเกิดมามีกรรม ฉันรู้ดีว่าสินธรทำดี แต่พ่อนั่นเป็นคนหูเบาไปหน่อย ครับผมรู้ ผมไม่โทษทานผมถือว่าผมเป็นกรรมองค์หญิงกลับไปเถอะ ให้ผมตายจะดีกว่าองค์หญิง ถ้าองค์หญิงจะช่วยปลอดภัยแต่ ขอบใจไอ้หลานเออพนัน แค่หลานมาช่วยร้องพวกเรานี่ น้ำตาเม็ดไปจะท้องทำบ่อแล้วไม่รู้จักไรข้าวเหล่าไม่เครื่องจักรอยู่เลยคำนี้ ตายอยู่เลยอย่างเมือนี่กันดิ ฉันก็ในแค่ดูเลยปีเตงเออแต่ไม่ได้ทำพือ ฉันจะเล่นตัวกันแล้วถึงร้องก็ไม่เคยร้องแรง พอตัวลักษณะแล้วพอได้อาศัยคนหน้าปากเลินเลินแล้วพอได้เพ่แล้วนู่นนู่น หนีตายเลยอย่างเมือจังไงเป็นนี่กันดิ ผู้แลลักษณะนี่นู่นนู่น องค์หญิงมาร้องไห้กันไม่มีผลประโยชน์อะไรแล้วกลับไปเถอะ องค์หญิงกรุณาช่วยบอกแม่ผมด้วย แม่จินอยู่บ้านด้วยล้อมบอกว่าลูกท่านถูกประหารแล้ว ขอให้ลูกไปสู่สุขสู่ความเจริญให้แม่อยู่มีความสุขเถอะ สินธรนะเธอตายจริงๆเนี่ยสินธร ขอให้เธอจงจำไว้ว่า ผู้หญิงคนหนึ่ง จะขอยอมตายตามคุณไปอย่างเด็ดขาด สินธรจำมาฉันไว้ว่าละสุดท้ายครั้งนี้ ใครอยากกลับไปตายตามไหมไม่แน่ ถ้าคนได้อยู่แค่แค่ตรงนี้ละท่าน แล้วคนนึงอะน้องนูไทยตายตามเคยไปสักคนไม่นึกเหรอ แม่โลกฉันอย่างอ่อน ฉันโนคุณนึกว่าพันนู เสียใจให้นูหนุ่ย คราวนี้น้ำตาพันออกแรงไม่แต่แรงยาไปยอดแล้วเดียวให้นูหนุ่ย มึงเหลือนี่กับแม่ สินทรทนโตประสักไปหน่อยฉันลาก่อน อดร้องไม่ได้ ลาก่อนน้องสินทรนะขอบคุณ องค์หญิงในรักเรามาก หนุ่ยครับ ก็บอกว่าเขา สินทรอยู่สบายเถอะ สินทรตายมีเด็กหญิงคนหนึ่งอาจจะตายตามไปด้วยใครอีกกันหนุ่ย ก็ เข้าใจไหม ครับน้องจิรารีนั่นละสิ เข้าใจว่าเขาคงรักเรามากครับรักผมแสดงให้หนูรักจริง ยิ้มทั้งน้ำตาไปเห็นคุณ เด็กหาปากรองไม่ใช่มันยิ้มไม่นู่นหนุ่ยเออ คนกันล่องแล้วแบบนี้เหล่านี้ นั่นแหละเด็กบ้านเราว่าตื้อเด็ก ถ้ายาหน้าแดงเพิ่นแบบนี้ คนก็มันลงแล้วแหละฮะไม่ต้องเพ่ ลงเผื่อ พอดีเช้านู้ก็มันเด็กนุ่มมานาด แต่นี่แควนมันนั้นยังต้องรอเครื่องขั้นนึง แต่แล้วต่อมา เช้านี้ก็แควนพอรู้ว่าแควนมันมาบ้านก็ข้องบริบาลยิ่งอยู่ใหญ่น้นเลยนู่น ที่รถปื้อไป ไปถึงเห็นผ้าตังเข้าใจว่ายังนองเนี่ยบีบแอบ วันนี้ เดินรถรังอ่ะ สายตาแหล่ป้าหนุ่งแขวนอยู่ ตกตกลุ่มความปรามผ่อนมึงแหล่เนี่ยปากแค่เหลือแดง ข้างแควนอย่างย่อมแควนตารูดตัวนี้มึงแหล่คุณกำลังลงเหลือเต็มปากมึงแหล่ไปรูด แบบนี้เลย อีนู่นนังรองมาแหล่เป็นยิ้มนุ สิ้นอยู่ห้องไว้ยังร้องไปถึงแม่ แม่กะแกลูกจะตายนะเสียดายนักนะ อารีนำตะนอบดิไฟขาขึ้นวันพาสมเด็จเท้าท่านเจ้านาย แม่เออเดี๋ยวท่านเจ้านาย สวัสดีค่ะอ่าสวัสดี สวัสดีครับพ่อ เคยบอกแม่สักหน่อยถอยลอยเจ้ารอง บอกแม่สักหน่อยลอยเจ้ารองนะลูกนะ ไม่ทราบว่าเรื่องใด ลองบอกไปแต่ทุกสาย สงสัยดูนายที่มาร้องไห้กันเรื่องใดนะลูกนะ เรื่องอะไรจะรอยร้องที่ลูกบอกแม่ ฉันมีทุกข์ ทุกข์อะไรลูก เรื่องที่พอจะฆ่าสินธรอ๋อจะเป็นทุกข์วันไหนสินธรจะฆ่าเมื่อไหร่ ฐาน คนชั่วไว้มันไม่ได้ต้องเอาเป็นตัวอย่าง ไอ้ประชาชนมันเห็นแต่ว่าไอ้สินธรเป็นคนชั่ว ไว้ต่อไปเดือดร้อน หนูลาก่อนพ่อ ทำไมมันร้องไห้สนมไม่ทราบคะ มีเรื่องใหญ่เพราะพระองค์คนเดียวเนี่ยทำให้เด็กเดือดร้อน ฟังวาจาบิดาไม่ยอมตัด เสียประวัติแผ่นดินจะยอมสิ้นเสีย หากเข้ากาสายตาก็ยอมตายกลับไปยองนู่นนะ แล้วเสียได้จักรพ คืนนั้นทั้งคืนหลอนไม่ได้หลับ พยายามปรึกษากับสาวชายคือนางท่อง นางท่องก็รู้ดี ว่าองค์หญิงน่ารัก นายสินธรมาก นางท่องรับอาสาต่อเจ้านายทุกอย่างสิ่งใดนายใช้สิ่งนั้นนางท่องต้องทำนางท่องได้เดินทางจากห้ององค์หญิงไปในตอนประมาณตีสิบในคืนนั้น เขาจะไปทำอะไรที่ไหนมันแผนการของนางท่องต่างหาก ประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มที่นางท่องได้จากพระนางไป ปรากฏว่าไฟได้ไหม้เรือนจำนักโทษถูกปลดปล่อยออกมาช่วยไฟ มันเป็นโอกาสดีของนายสินทร เขารีบนำแท่งกระนุยหลบหนีไปแล้วทันทีเร็วนุ้ยแท่งเร็ว เร็วแท่งเร็วเร็วเร็ว เราเราเรานี่แหละเฮ้ย จะไปบอกว่าใครบอกให้มาโรบักเซิร์ฟอยู่แรกไอ้นุ่น สินทรได้หลบหนีไปในความปลอดภัย เป็นความคิดของคนรัก จิตารีรักสินทรประดุจอย่างในชีวิตของหล่อนเอง แต่นมาทราบข่าวว่าสินทรปลอดภัยหล่อนดีใจ ทานอิ่มนอนหลับอย่างสบายขอพระผู้เทวราชเจ้าทรงกรุณาโปรดช่วยองค์ชายปลอดภัยเถิด เราอาราธนาอยู่เสมอ บุญมันมาวาสนามันตามสนองแล้วท่านที่รักมิตรที่เคารพคนเรานั่นน่ะ อย่าตกใจไว้ชั่วแล้วไม่ดี บางคนพอตัวชั่วลงไปแล้วก็ทำซ้ำเติมเข้าไปอีกเป็นชั่วยิ่งใหญ่ไปเลย หากเราทำชั่วแล้วทำนึกตัวได้กลับเป็นคนดีก็ยังได้ โบราณท่านกล่าวว่าไม้โคนคดปลายซื่อยังใช้ประโยชน์ได้ คนเราชั่วมาแล้วก็กลับดีได้ แต่มีน้องที่เคยฟังพระธรรมเทศนาลองนึกถึงเรื่ององคุลีมาน เคยทำชั่วมาอย่างมหาศาลแต่ไม่ได้สดับสับฟังธรรมะพระพุทธเจ้าองคุลิมานกลับใจเป็นคนดีจนได้ สำเร็จโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลเป็นพระอรหันต์ทีเดียวนี่ท่านลองนึกสิทำดีก็ทำได้ อย่านึกว่าเราทำชั่วแล้วทำดีไม่ได้ สินทรเดินทางมาถึงบ้านในเวลาตอนบ่ายของวันนั้น ยายกำลังรอคอยลูก วันลูกน้อยไปอยู่อย่างไร นานช้าไม่มาเรื่องเกียรติเกียรติฉัน ไม่ยอมคบค้าสมาคมแล้วหรือ ทำให้ยายโศกเศร้าเสียใจมาก คอยแล้วคอยเล่าอยู่ทุกๆเวลานาทีไม่เห็นลูกมาก็เดือดร้อนเฝ้าแต่ร้องไห้อย่างเดียวเท่านั้น เจอก็กล่าวใหญ่เต้าเฝ้ากระทอม